เจ้าพูดออกมาก็พอแล้ว ไม่รู้เลยว่ายิ่งเขาพูดเช่นนี้ ในใจกู้โยเหรินยิ่งพังทลาย เขาสงบสติอารมณ์ ทิ้งความคิดฟุ้งซ่านทั้งหมด ปล่อยพลังจิตออกมาอีกครั้ง เพื่อจับเส้นชะตานั้นที่ปรากฏขึ้น แต่ผลลัพธ์สุดท้ายก็ยังไม่เปลี่ยน กู้โยเหรินลืมตาขึ้น มองเส้นชะตาบนมืออย่างนิ่งๆหลับตาลงอย่างสิ้นหวัง เขาเงยหน้าขึ้น ถอนหายใจออกมาเบาๆยกฝ่ามือขึ้น ความคิดขยับ เส้นด้วยสีแดงมายาทั้งเส้น ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน ด้านซ้ายเชื่อมกับกู้ฟางเฉิน ด้านขวาเชื่อมกับกู้หยีเย่ ท่านหญิงใหญ่พูดอย่างยากลำบากตรวจสอบเสร็จแล้ว กู้ฟางเฉินเป็นสายเลือดของท่านจริงๆ เขาเป็นลูกชายแท้ๆของท่าน กู้เหลียนเซียนพูดอย่างไม่พอใจที่ทำไมท่านไม่พูดประเด็นสำคัญ เรื่องนี้ไม่ใช่ว่ารู้กันอยู่แล้ว เขาพูดไปได้ครึ่งหนึ่ง ก็ตะลึงไป ตกใจอย่างยิ่ง ท่านท่านพูดว่าอะไรนะ ทันใดนั้นทั้งห้องโถงก็เงียบกริบหนิงไฉยงมองกู้ฟางเฉินอย่างงุนงง แล้วก็มองกู้หยีเย่ สายตาจับจ้องไปที่เส้นชะตาระหว่างคนทั้งสอง เขาบีบผ้าเช็ดหน้าในมืออย่างทำอะไรไม่ถูก เบิกตากว้างที่งดงามราวกับน้ำจันทร์ โยเหรินพูดอะไร เฉินเอ๋อเป็นลูกชายแท้ๆของกู้หยีเย่ แต่ตอนนั้นเขาคลอดลูกเพียงคนเดียว นั่นก็หมายความว่า เหลวไหลสิ้นดี กู้หยีเย่สีหน้าอัปลักษณ์อย่างยิ่ง สะบัดแขนเสื้ออย่างแรง พื้นห้องโถงก็ถูกยกขึ้นโดยตรง ทุบเป็นหลุม คลื่นฝุ่นฟุ้งกระจาย หีบเปล่าเหล่านั้นระเบิดออกทั้งหมด ในที่สุดเขาก็พบว่า ตนเองเหยียบเข้าไปในกับดักที่ลึกไม่เห็นก้น ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ กับดักที่เขาสร้างขึ้นนี้ ถูกกู้ฟางเฉินชิงไหวชิงพริบ พลิกกลับมาได้โดยตรง สถานการณ์ที่กู้ฟางเฉินต้องเผชิญในตอนนี้ ต้นตอมีเพียงหนึ่งเดียว คือเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของกู้หยีเย่ และหนิงชัยยง แต่โปรดทราบ ในตอนนี้ หลักฐานของเรื่องนี้ยังไม่ใช่หลักฐานโดยตรง แต่เป็นเพราะ ยืนยันก่อนว่ากู้หยวนต้าวเป็นลูกแท้ๆของกู้หยีเย่ จึงอนุมานกลับได้ว่ากู้ฟางเฉินไม่ใช่ลูกแท้ๆกู้หยีเย่เพื่อให้การตัดสินเป็นที่สิ้นสุด จึงเลือกที่จะยืนยันตัวตนของกู้หยวนเต้า ในท้องพระโรงโดยตรง แต่กลับเพราะไม่ได้ ใส่ใจกู้ฟางเฉินเลย จึงเลือกที่จะกลับมาที่จวน เพื่อสืบสวนและตรวจสอบเพิ่มเติม สำหรับเขา การแก้ปัญหากู้ฟางเฉินเป็นเพียงเรื่องง่ายๆดังนั้นจึงไม่ได้ยืนยัน ตัวตนของกู้ฟางเฉินในทันที แต่สำหรับกู้ฟางเฉิน นี่กลับเป็นจุดเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุด หากในตอนนี้ กู้ฟางเฉินถูกพิสูจน์ว่าเป็นลูกชายของเขาจริงๆล่ะ สถานการณ์ทั้งหมดจะพลิกกลับโดยตรง ในทันทีทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตะลึง สายตาตกใจจับจ้องไปที่กู้หยีเย่ เท่าติงก่อนอื่นก็ตะลึง แล้วก็หัวเราะออกมาอย่างไม่เกรงใจ กู่ฟางเฉินได้รับการยืนยันว่าเป็นลูกของเขาจริงๆทุกสถานการณ์จะพลิกกลับโดยตรง ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นจะช็อกในทันที แม้จะไม่รู้ว่าเจ้านี่ทำได้อย่างไร แต่การได้เห็นยอดฝีมือที่ขึ้นชื่อว่าคำนวณไม่มีพลาด ขุดหลุมฝังตัวเอง ละครฉากนี้คุ้มค่าจริงๆเดี๋ยวต่อให้กู้หยีเย่จะบ้าคลั่ง เขาก็จะปกป้องเจ้านี่ให้ได้ เสียงหัวเราะของติงหังเฟิงดังก้องในห้องโถง ทำให้คนอื่นๆที่ตะลึงได้สติกลับมา แต่การได้สตินี้ สู้ไม่ได้สติยังดีกว่า คนในตระกูลกู้หลายคนหน้าตางุนงง เกิดความรู้สึก ไร้สาระและไม่เป็นจริงอย่างใหญ่หลวง ผลลัพธ์นี้น่าตกใจเกินไป แปลกประหลาดเกินไป หากกู้ฟางเฉินเป็นสายเลือดของกู้หยีเย่จริงๆแล้วหนึ่งวันหนึ่งคืนที่ผ่านมาของพวกเขาคืออะไร ถือว่าพวกเขาเล่นละครมากไป และในเมื่อกู้ฟางเฉินเป็นลูกแท้ๆของกู้หยีเย่ การที่คนหลังทำตัวก้าวร้าวก่อนหน้านี้ เดิมทีอาจกล่าวได้ว่าเป็นความโกรธ ตอนนี้กลับดูโง่เขลาอย่างยิ่ง โง่เขลานั่นยังพูดอย่างเกรงใจ พูดตรงๆนี่มันคือความโง่ กู้หยีเย่ยอมรับกู้หยวนเต้าก่อน แล้วก็เปิดเผยความสัมพันธ์ของกู้ฟางเฉินกับตนเอง นั่นไม่เท่ากับว่าเปิดโปงเรื่องอื้อฉาวของตนเอง โดยตรงหรือ นี่มันบ้าไปแล้ว หนิงชัยยงก็รู้สึกตัวขึ้นมา ร่างกายอ่อนเอน มองไปยังกู้หยีเย่ ราวกับเพิ่งรู้จักสามีของตนเองเป็นครั้งแรก การแต่งงานระหว่างเขากับกู้หยีเย่ คือการรวมตัวของสองขั้วอำนาจ ความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่ลึกซึ้ง ถึงกับกล่าวได้ว่าอยู่ด้วยกันน้อยกว่าจากกัน แต่หลายปีมานี้ มีลูกชายหนึ่งคนลูกสาวสองคน อย่างไรก็ตาม ในใจก็มีความจริงใจอยู่สามสี่ส่วนหนิงชัยยงเป็นผู้หญิงที่ยึดมั่นในประเพณีอย่างยิ่ง เจ้าบ้านของตระกูลเจี้ยนเกิดเสียชีวิตแต่เนิ่นๆ เธอจึงดูแลบ้านมาตั้งแต่เด็ก ในชีวิตของเธอ มีผู้ชายเพียงสี่คนที่สำคัญ พ่อน้องชาย ลูกชาย สามี และลูกสาวสองคนเนื่องจากความสัมพันธ์กับกู้ฟางเฉิน จึงไม่ค่อยสนิทกับเขา กล่าวได้ว่า กู้หยีเย่คือหนึ่งในสี่ส่วนของชีวิตเธอ เธอเคยคิดว่าใจของเธอที่มีต่อกู้หยีเย่ ก็เหมือนกับที่กู้หยีเย่มีต่อเธอ สามีภรรยาเดิมเป็นหนึ่งเดียวกัน แม้จะเพราะกู้ฟางเฉิน ทั้งสองมีความขัดแย้ง กู้หยีเหย่ยังพูดคำพูดแทงใจแบบนั้นออกมา แต่หนิงชัยยงก็เพียงแค่ผิดหวังที่รู้สึกว่า ตนเองอยู่ในบ้านหลังใหญ่นานเกินไป จินตนาการกู้หยีเหย่ให้สวยงามเกินไป เมื่อเทียบกับบทบาทสามี เห็นได้ชัดว่ากู้หยีเหย่คนนี้ ใช้ยอดฝีมือมาสรุปเหมาะสมกว่า ในเรื่องของกู้ฟางเฉิน เขาไม่ยอมประนีประนอม ย่อมจะใช้วิธีการของตนเอง หลังจากหนิงชัยยงคิดเรื่องนี้ได้ ก็ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว แม้เขาจะรู้สึก เสียใจและอับอายที่กู้หยีเย่ใช้วิธีการเช่นนี้กับตนเอง แต่ความรู้สึกที่เขามีต่อกู้หยีเย่มาหลายสิบปี จะไม่หายไปในเวลาอันสั้น แน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะ เขารู้ว่านี่เป็นการกระทำโดยเจตนาของกู้หยีเย่ไม่ใช่สงสัยตนเองจริงๆ ในจวนอ๋องนี้ที่ไหนไม่มีสายลับของกู้หยีเย่เขาจะไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นในจวนอ๋องได้อย่างไร ความสงสัยนี้เองก็ไร้หลักฐาน เป็นเพียงอาวุธที่กู้หยีเย่ใช้โน้มน้าวหนิงไฉยงเท่านั้น ในความคิดของหนิงไฉยง นี่ก็แค่การที่ทั้งสองเป็นสามีภรรยากัน ครั้งแรกที่ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเสร็จเรื่องก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ในตอนนี้ หนิงไฉยงหน้าซีดขาว รู้สึกเพียงว่ามีไฟลุกไหม้ในอกและในหัว พูดแทบไม่ออก เขาไม่นึกเลยว่า สุดท้ายจะเป็นผลลัพธ์เช่นนี้ เขาเพิ่งจะยอมรับความจริงที่ว่าเฉินเอ๋อไม่ใช่ลูกของตน ทำไมในพริบตากลับกลายเป็นสายเลือดของกู้หยีเย่ หากกู้หยวนเต้า คือลูกที่เขาและกู้หยีเย่มีเมื่อสิบเก้าปีก่อน แล้วกู้ฟางเฉินเกิดจากใคร เห็นได้ชัดว่าระหว่างพวกเขาสองคน ยังมีผู้หญิงอีกคนที่ยังไม่ปรากฏตัว เหลวไหลเหลวไหลสิ้นดี นี่มันเป็นเรื่องไร้สาระ ใต้ฝ่าเท้าฮ่องเต้มีคนกล้าหาญเปลี่ยนแปลงชะตา สืบให้ข้าสื่อ กู้หยีเหย่หน้าตาเคร่งขรึม ยื่นมือออกไปในอากาศ จับเส้นด้วยสีแดงสดนั้นในความว่างเปล่าตะคอกใส่ทหารข้างๆ ความโกรธแค้นล้นปรีแทบจะเรียกได้ว่าโกรธจนตัวสั่น ยอดฝีมือที่ไม่เคยแสดงอารมณ์ ก็ไม่สนใจว่าตอนนี้อยู่ต่อหน้าทุกคนและเงยหน้าขึ้น ด้วยสายตาที่เย็นชาและสงสัย มองไปยังลูกสาวคนโตของตนเอง กู้โยเหรินหัวใจเต้นแรง ในใจตกใจ ความหนาวเย็นที่เสียกระดูกทำให้หลังของเธอขนลุกชันในทันที ทั้งตัวตึงเครียด นั่นเหมือนกับเป็นเจตนาฆ่า แต่วินาทีต่อมา ความหนาวเย็นนั้นก็หายไปไร้ร่องรอย เหมือนกับเป็นเพียงภาพลวงตาของเธอ กู้โยเหรินงุนงงไปชั่วขณะ เมื่อมองไปอีกครั้งในสายตาของกู้หยีเย่ ดูเหมือนจะมีเพียงความโกรธและความผิดหวังอย่างลึกซึ้งต่อเธอ เจิ้นเป่ยอ๋องสูดหายใจเข้าลึกๆ พูดเสียงทุ้มถามว่าโยเหริน ข้าเคยสอนอะไรเจ้า เรื่องทุกอย่างต้องคิดให้รอบคอบ ก่อนที่เจ้าจะพูดผลลัพธ์นี้ออกมา ไม่ได้คิดถึงความเป็นไปได้ที่ตนเองอาจจะ ถูกคนชั่วใช้ประโยชน์เลยหรือ ท่าทีของกู้หยีเย่ไม่มีความรู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย แน่นอนว่าเพียงครั้งนี้เท่านั้น เขาถูกหลอกจริงๆ เขากับกู้ฟางเฉินมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดหรือไม่ เขาจะไม่รู้ได้อย่างไร แต่ก็เพราะเหตุนี้ เขาจึงไม่สามารถควบคุมตนเองได้ เรื่อง มาถึงขั้นที่จะต้องตัดสินแล้ว กระทันหันถูกคนพลิกโต๊ะ ใครจะทนได้ กู้โยเหรินได้ยินดังนั้นก็ตะลึง ก็เกิดความรู้สึกละอายใจขึ้นทันที สำหรับสถานการณ์ที่ผิดปกติเช่นนี้ เขาพูดออกมาตรงๆเช่นนี้ เป็นเพราะผลลัพธ์น่าตกใจเกินไป แต่ในเมื่อชะตาสามารถถูกปิดบังได้ ย่อมสามารถถูกเปลี่ยนแปลงได้ หากเป็นกลอุบายอีกครั้ง เขาไม่เท่ากับว่าถูกคนใช้ประโยชน์หรือ แต่ด้วยความสามารถของเขาในเรื่องชะตากรรม เส้นชะตานี้ถูกเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เขาก็ยังดูออก แต่ในใจกู้โยเหริน ก็ไม่เต็มใจที่จะเชื่อว่าพ่อของตนเอง จะทำเรื่องเช่นนี้ ดังนั้นเขาจึงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เลือกที่จะก้มหน้าลงเม้มปาก ขออภัยท่านพ่อ เป็นข้าที่คิดไม่รอบคอบ กู้หยวนต้าวและกู้เหลียนเซียนยังคงตกใจ เห็นดังนั้นก็เกิดความรู้สึกรอดตาย และตกใจเปล่าๆใช่แล้วชะตาก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นี่ต้องมีคนวางแผนร้ายซ้อนแผนร้าย เพื่อให้ท่านพ่อเสื่อมเสียชื่อเสียง ติงหังเฟิงหัวเราะเห่อเห่อ เป็นการใส่ร้ายจริงๆหรือ ข้าว่าไม่แน่ กู้หยีเหย่หน้าตาเรียบเฉย งั้นท่านผู้เฒ่าในตอนนั้น จะรู้สึกว่าตนเองถูกใส่ร้ายไม่แน่ หรือเปล่าช่างโหดเหี้ยม กู้ฟางเฉินสยยิ้ม กู้หยีเหย่นี่เก่งในการจับจุดอ่อนจริงๆ แทงใจดำของติงหังเฟิงโดยตรง หากเป็นติงหังเฟิงในอดีต ต้องเงียบไปแล้ว แต่การปรากฏตัวของกู้ฟางเฉิน นำมาซึ่งความหวังในการล้างมลทิน ตอนนี้เขาไม่ได้ยึดติดกับเรื่องนี้มากนักแล้ว ติงหังเฟิงพูดอย่างเย็นชา ในตอนนั้นข้าหาหลักฐานไม่ได้ ฮ่องเต้ลงโทษข้าก็ยอมรับผิดโดยตรง เจิ้นเป่ยอ๋องช่างยิ่งใหญ่เสียจริง ไม่มีหลักฐานก็สามารถพูดคำเดียวกลับดำเป็นขาวได้ ปัดความผิดให้พ้นตัว ชายชรายื่นนิ้วที่ผอมแห้งออกไป ชี้ไปที่เส้นชะตานั้น เจ้าบอกว่าชะตานี้เป็นของปลอม งั้นก็พิสูจน์ให้ทุกคนดู กู้หยีเย่หนิงไฉยงที่เงียบมานานเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าว เงยหน้าขึ้นมองสามีของตน สายตาแน่วแน่พูดว่าเหมือนที่ท่านพูดเท่าพูด พิสูจน์ให้ข้าดู ท่านไม่ได้อยากจะพิสูจน์ว่าเฉินเอ๋อไม่ใช่ลูกของท่านหรือ ตอนนี้ก็พิสูจน์สิ กู้หยีเย่ สูดหายใจเข้า แล้วถอนหายใจออกมา ไฉยงนี่เป็นของปลอมหนิงไฉยงดวงตางามเต็มไปด้วยความโกรธ ในที่สุดก็ทนไม่ไหว พูดทีละคำ พิสูจน์ให้ข้าดู มิฉะนั้นข้าจะเก็บของทันที เซ็นหนังสือหย่าแล้วพาเฉินเอ๋อกลับเจี้ยนเก๋อ เรื่องนี้แต่ต้องถึงขีดจำกัดของเธอเป็นครั้งแรก แม้จะนิสัยอ่อนโยนเพียงใด ก็ไม่สามารถทนได้ที่สามีของตนเอง อาจจะมีลูกกับผู้หญิงคนอื่น และถึงกับอาจจะเป็นเขาจงใจ ให้เฉินเอ๋อมาให้ตนเองเลี้ยง นี่มันคือการดูถูกอย่างที่สุด กู้หยีเยรีตาลง สายตาเย็นชา กวาดมองกู้ฟังเฉินที่ดูละครอย่างสบายใจ หยวนต้าโยเหริน ตามข้ามาเขาโบกแขนเสื้อ เศษหีบที่กระจัดกระจายในห้องโถง ก็กลายเป็นผงธุลี หันหลังเดินจากไป คนที่เหลือมองหน้ากันไปมา ก็รู้ว่าแม้กู้หยีเย่จะไม่ได้พูด แต่การตัดสินกู้ฟางเฉินในวันนี้ ก็ต้องหยุดลง จบลงอย่างไร้ผล กู้ฟางเฉินยิ้มมุมปาก พยุงหมิงไฉยง ปลอบโยนท่านแม่ ท่านอย่าโกรธเลย ไม่ว่าจะอย่างไร ข้าก็เป็นลูกของท่านเสมอ เฉินเอ๋อหมิงไฉยง จับมือกู้ฟางเฉิน เธอที่อ่อนแออยู่แล้ว ประสบกับอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงอย่างรุนแรง ตอนนี้ผ่อนคลายลงกระทันหัน ก็รู้สึกว่าหน้ามืด หญิงงามผู้เศร้าโศกรู้สึกเพียงว่าร่างกายอ่อนแรง ก็หมดแรงพยุงทันที ทั้งคนล้มลงท่านแม่ กู้ฟางเฉินตะโกนโดยไม่รู้ตัวแล้วรับเธอไว้ ยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาที่เหลืออยู่บนใบหน้าเธอ ในขณะที่กู้ฟางเฉินพยุงหนิงไฉยง กู้เหลียนเซียนก็โกรธจัดทันที ห้ามเจ้าแตะต้องท่านแม่ เด็กสาวเดินไปข้างหน้าสองก้าวรับหนิงไฉยง ทำท่าทางดุร้ายและโกรธจัด เขี้ยวเล็กๆสองซี่ปรากฏขึ้นมาลางๆเหมือนกับสุนัขตัวน้อยที่ดุร้ายและปกป้องเจ้าของ กู้ฟางเฉินปล่อยมือ กู้เหลียนเซียนโกรธจัดทันที ห้ามเจ้าแตะต้องท่านแม่ เด็กสาวเดินไปข้างหน้าสองก้าวรับหนิงไฉยง ทำท่าทางดุร้ายและโกรธจัด เขี้ยวเล็กๆสองซี่ปรากฏขึ้นมาลางๆเหมือนกับสุนัขตัวน้อยที่ดุร้ายและปกป้องเจ้าของ กู้ฟางเฉินปล่อยมือ ขมวดคิ้วมองการกระทำของกู้เหลียนเซียน ดูเบาๆว่าเอียงเสีย เจ้าคิดว่าท่านแม่หนังเหนียวเหมือนเจ้าหรือ กู้เหลียนเซียนตะลึง เขาไม่เคยเห็นกู้ฟางเฉิน พูดกับตนเองด้วยน้ำเสียงเช่นนี้ กู้ฟางเฉินในอดีต เพราะถูกเธอรังแกหลายครั้ง ยังเกือบจะถูกตัดขาดจากวงตระกูล จึงค่อนข้างกลัวเธอ ทุกครั้งที่ทั้งสองพบกันก็เหมือนเข็มกับด้าย โต้เถียงกันอย่างดุเดือด แต่กู้ฟางเฉินไม่มีพลังยุทธ กลัวถูกเธอตี ทุกครั้งก็ได้แต่พูดจาข่มขู่แล้วหนีไป ไปฟ้องหนิงไฉยง ขี้ขลาดสิ้นดี และด้วยเหตุนี้ ความเกลียดชังของกู้เหลียนเซียนต่อกู้ฟางเฉินก็เพิ่มขึ้นทุกวัน เขาเกลียดคนเลวทรามต่ำช้าที่สุดในชีวิต คนอย่างกู้ฟางเฉินที่กล้าทำแต่ไม่กล้ารับ รังแกคนอ่อนแอกลัวคนแข็งแกร่ง ก็คือตัวตนที่ชัดเจนของคำสี่คำนี้ แต่ในตอนนี้ น้ำเสียงที่เข้มงวดของกู้ฟางเฉินเป็นธรรมชาติเกินไป เป็นท่าทีของผู้อาวุโสที่สั่งสอนผู้น้อยโดยสิ้นเชิง ถึงกับมีอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ทำให้กู้เหลียนเซียนนึกถึงกู้หยีเย่ รอจนเขาลดการเคลื่อนไหวลงโดยไม่รู้ตัว ถึงได้พบว่าตนเองทำอะไรลงไป ก็โกรธจนอายทันที เขากลับฟังคำสั่งของกู่ฟางเฉินอย่างประหลาดใจ น่ารังเกียจกู้เหลียนเซียนกัดฟันแน่น เสียงลอดออกมาจากไรฟัน เจ้าว่าใครหนังเหนียว กู้ฟางเฉินแค่หู พูดอย่างไม่ใส่ใจว่า ผู้ฝึกยุทธระดับหก แม้แต่คำพูดก็ยังฟังไม่ชัดหรือ ย่อมพูดถึงเจ้า พอเขาเปิดปาก ความรู้สึกไม่ลงรอยที่ละเอียดอ่อนในใจกู้เหลียนเซียนก็หายไปอีก จริงเหรอ ยังคงเป็นคนที่แค่พูดจาเพียงอย่างเดียว ฟางเฉินพูดต่อว่าแม่ของเขาเป็นแค่คนธรรมดา ถ้าคุณทำให้เขาได้รับบาดเจ็บด้วยแรงขนาดนี้จะทำอย่างไร ทำเป็นแกล้งทำ กู้ฟางเฉินมองเขาสักพักแล้วส่ายหน้า พูดอย่างเย็นชาจึงไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เสแสร้ง อยู่ในจวนอ๋องมานานหลายปี แม้แต่แรงพยุงท่านแม่ก็ควบคุมไม่ได้ เห็นได้ว่าปกติแล้วไม่ได้มีความกตัญญูต่อท่านแม่เลยแม้แต่น้อย ผลคือถึงตอนนี้ กลับรีบแสดงตัว มักจะได้ยินคนพูดว่าข้าเป็นคนเลว ข้ากลับรู้สึกว่าในจวนอ๋องนี้มีแต่คนเลว ก็ไม่ขาดข้าคนนี้ ก่อนหน้านี้มีคนไม่แยกแยะผิดถูก หลังจากนั้นมีคนแซงทำเป็นซื่อสัตย์กตัญญู ยังมีคนกลับดำเป็นขาว ช่างเป็นละครที่ดีจริงๆ ตัวละครในจวนอ๋อง กู้เหลียนเซียนเป็นคนที่จัดการง่ายที่สุด อายุน้อยความคิดเรียบง่ายตรงไปตรงมา แยกแยะดีชั่วชัดเจน แต่ก็เพราะอายุน้อย การตัดสินดีชั่วของเขาทั้งหมดเป็นแบบขาวดำ ถูกเลี้ยงดูอย่างตามใจในจวนอ๋อง ไม่เข้าใจความซับซ้อนของโลก พูดตรงๆนอกจากไม่ทำชั่วแล้ว นิสัยก็เหมือนกับร่างเดิมไม่มีผิด เอาแต่ใจและอวดดี แค่จิ้มเด็กสาวเบาๆ ฟองสบู่ในฝันที่คิดว่าตัวเองถูก ฟิล์มบางๆนี้ก็แตกทันที เหนียวกู่เหลียนได้ยินคำพูดนี้ จริงๆแล้วใบหน้าของเขาแดงก่ำ มัมหมัดแน่นแต่พูดไม่ออก พระกู้ฟางเฉินพูดความจริง มาโกหกไม่ทำร้ายคน ความจริงคือมีดคม ฟางเฉินทำหน้าเคร่ง ทำทีเป็นพี่ชายที่จริงจัง เจ้าเป็นอะไรของเจ้า ไม่มีมารยาท เมื่อครู่พวกเจ้าสงสัยตัวตนของข้า ข้าไม่ถือสาเจ้า ตอนนี้เจ้าควรจะเรียกข้าว่าอะไร กู้เหลียนเซียนโกรธจนแทบควันออกหู หากกู้ฟางเฉินยังคงเป็นสายเลือดของกู้หยีเย่ แม้จะไม่ใช่ลูกของพระชายา ก็ยังเป็นพี่ชายของเขา คุณชายแห่งจวนเจิ้นเป่ยอ๋อง ตามกฎแล้ว เขาย่อมต้องเรียกว่าพี่ชาย แต่เขาจะเปิดปากได้อย่างไร เขาก่อนหน้านี้เรียกชื่อกู้ฟางเฉินตรงๆ กู้เหลียนเซียนในใจบอกตัวเองอยู่ตลอดว่า เป็นไปไม่ได้ พ่อจะทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร เขาไม่มีเหตุผลที่จะ เปิดโปงว่าตนเองมีลูกนอกสมรส ต้องมีคนจงใจใส่ร้ายเจ้านี่ ถึงจะเป็นคนเลวที่ใส่ร้ายกลับ กู้เหลียนเซียน หึ เสียงหนึ่ง เงยคางที่เล็กและงดงามขึ้นอย่างดื้อรั้น แม้เขาจะผิด แต่การให้เขาต้องยอมก้มหัวให้กู้ฟางเฉิน เป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาด เจ้านี่อยากจะเยาะเย้ยก็เยาะเย้ยไป กู้ฟางเฉินเห็นเขาทำหน้าบึ้งไม่พูดอะไร ถอนหายใจอย่างมีเลสไนเฮ้อ เอาเถอะปราดกล่าวว่ารู้ผิดแล้วแก้ไข ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว หากรู้ว่าผิดแล้วก็ระวังตัวพยุงท่านแม่ให้ดี อย่าแย่งงานของข้า กลับทำให้ท่านแม่ล้ม กู้เหลียนเซียนตะลึง เกิดอะไรขึ้น หากเป็นเมื่อก่อน หากกู้ฟางเฉินจะผิดเขาได้สักนิด ต้องได้ทีขี่แพ้ไล่แน่นอน วันนี้ทำไมถึงเบามือ ในใจเด็กสาวค่อนข้างสงสัย แต่กู้ฟางเฉิน และความสัมพันธ์ของหนิงชัยยงก็ดีที่สุดจริงๆ แม้ช่วงไม่กี่ปีมานี้จะเหลวแหลกมากขึ้น แต่หากเขามีจิตสำนึกขึ้นมา เป็นห่วงท่านแม่ก็เป็นเรื่องปกติ เขาพูด โอ้ อย่างอึดอัด สองมือควบคุมแรงอย่างระมัดระวัง ให้หนิงชัยยงพิงตนเอง ในขณะที่เขากำลังพยายาม และปรับท่าทางอย่างระมัดระวัง กู้ฟางเฉินก็ยื่นมือออกไป หยิกแก้มอวบๆของเด็กสาว เด็กน้อยแก่แดด เมื่อครู่ทำไมเจ้าไม่ให้ข้าแตะต้องท่านแม่ คนเลวทราม กู้เหลียนเซียนตะลึง โกรธจนตัวสั่น และเพราะเจ็บจึงลงมือไม่ได้ แม้แต่จะตบกู้ฟางเฉินก็ทำไม่ได้ ถึงได้เข้าใจ ว่าเมื่อครู่กู้ฟางเฉินทำไมถึงไม่ได้คืบ เขาคืบหน้าไปมากแล้ว การให้เขาพยุงหนิงชัยยงอย่างดี คือการไม่ให้เขาสามารถลงมือได้ แต่คำถามของกู้ฟางเฉินก็ทำให้เขาจนมุม เขาเมื่อครู่เพียงแค่ชั่วขณะหนึ่ง นึกถึงคำพูดที่กู้หยีเย่ถามหนิงชยง ดังนั้นจึงร้อนใจ คำพูดแบบนี้จะพูดกับกู้ฟางเฉินได้อย่างไร กู้เหลียนเซียนหันหน้าไป ไม่ให้เจ้าแตะก็คือไม่ให้เจ้าแตะ เด็กสาวเร่งฝีเท้า เดินไปยังลานของหนิงไฉยง อยากจะอยู่ห่างจากกู้ฟางเฉินให้ไกลที่สุด กู้ฟางเฉินเห็นเขาโกรธจนทนไม่ไหว แต่ก็ยังไม่บอกเหตุผล แววตาฉายแวววับ ในใจก็เข้าใจทันที กู้เหลียนเซียนเป็นคนตรงไปตรงมา ถูกเขายั่วยุเช่นนี้ ยังไม่พูด ว่าทำไมนั่นก็หมายความว่าเหตุผลนี้พูดไม่ง่าย หรือเป็นคำพูดที่ไม่สามารถนำมาพูดบนโต๊ะได้ แม้แต่กู้เหลียนเซียนก็ยังรู้ว่าไม่สามารถพูดต่อหน้าคนอื่นได้ เห็นได้ว่าในนั้นต้องมีความคิดสกปรก กู้ฟางเฉินสามารถเล่นเกมจนจบได้ สิ่งที่เขาถนัดที่สุดคือการจับรายละเอียด คิดดูอีกทีก็เข้าใจแล้ว ต้องเป็นกู้หยีเย่ ตอนที่เขาเผชิญหน้ากับเจ้าหญิงโป๊ะเหร่อ พูดอะไรที่ไม่น่าฟังกับหนิงไฉยง กู้หยีเย่เป็นผู้ชาย โกรธแล้วพูดไม่คิดก็เป็นเรื่องปกติ ไม่แปลกที่หนิงไฉยงจะโกรธจนสลบไป เพิ่งจะถูกสามีสงสัย ไม่นานก็พบว่าสามีอาจจะมีเมียน้อย ความสงสัยของกู้หยีเย่ ดูเหมือนกับว่ารู้สึกผิด ที่แท้เป็นกู้หยีเย่ที่ช่วยเขา งั้นก็โทษเขาที่ก้าวไปอีกขั้นไม่ได้แล้ว หากต้องการทำลายพลังของกู้หยีเย่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือขั้วอำนาจเจี้ยนเก๋อ ที่หนิงไฉยงเป็นตัวแทน แต่หนิงไฉยงไม่ได้ไม่มีความรู้สึกต่อกู้เยหวีเย่ และเป็นผู้หญิงที่ยึดมั่นในประเพณีที่ดูแลสามีและลูก หากต้องการให้สามีภรรยาคู่นี้แตกแยก ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ตอนนี้ คือกู้หยีเย่ที่มอบโอกาสให้เขาเอง กู้ฟางเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง รู้สึกเวียนหัวเล็กน้อย ติงหางเฟิงคว้าคอเสื้อเขา ไม่ให้เขาล้มลงกับพื้น เด็กน้อยแม่ของคุณแค่โกรธจัดเท่านั้น คุณนี่ใกล้ตายจริงๆ เขาหน้าตาอัปลักษณ์ หากเจ้าตายเพราะพิษกำเริบ ก็อย่าหาว่าข้าทำสัญญาไม่สำเร็จ กู้ฟางเฉินในอกมีอาการคลื่นไส้ ทรงตัว ยกมือขึ้นเช็ดเลือดที่มุมปาก มองไปยังผู้ส่งสารแห่งนรกที่คลุมด้วยผ้าคลุม แสยะยิ้ม ไม่เป็นไรจัดการหน่อยก็ยังรอด พิษประหลาดสามชนิดรวมอยู่ในคนคนเดียว อายุขัยก็ใกล้จะหมดแล้ว ตามทฤษฎีแล้วอยู่ได้ไม่ถึงปี แต่โชคดีที่ตันเถียนของเขาก็ถูกทำลายแล้ว ร่างกายเช่นนี้ไม่สามารถใช้ฝึกยุทธได้ แต่กลับเหมาะอย่างยิ่งที่จะนำมาหลอมเป็นหุ่นเชิด ใช่แล้ว กู้ฟางเฉินตั้งแต่แรกก็ไม่คิดจะฝึกยุทธ แต่คิดจะหลอมตัวเองโดยตรง หลังจากที่กู้หยีเย่พากู้หยวนต้าวและกู้โยเหรินไป ก็ให้พวกเขาสองคนรออยู่ข้างนอก กลับไปที่ห้องของตนเองและหลับตานั่งสมาธิ ทบทวนทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสองวันหนึ่งคืนนี้